เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ
บอกเล่าข่าวอโศก
วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยู่ที่บวรสันติอโศกค่ะ ลูกปุณค่ะทักทายคุณผู้ชมอีกรอบนึงเจริญธรรมค่ะ น้องปุณนะคะมากับคุณแม่ค่ะ บริเวณซอยกลางนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเสื้อที่จะช่วยโปรโมทงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์จำหน่ายนะคะ เสื้อยืดตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เสื้อผ้าฝ้ายตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จำหน่ายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่ซอยกลางสันติอโศกนี้นะคะ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว
ห้า
ก็จะนำรายได้นี้นะคะ ไปซื้อของที่ระลึกแล้วก็มาแจกในงานคอนเสิร์ตนะคะ เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกปุ้น เดี๋ยวเดือนนี้นะคะ ก็มีการเปิดตัวเพลงบูรณภาพ แล้วเมื่อวานพี่นักร้องใครมานะ พี่ชื่ออะไรคะเมื่อวาน พี่อะไรคะ พี่พิงพิงไหนพูดตามคุณแม่สิคะพี่พิงพิง
พี่พิง
มาที่สันติอโศกนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมข่าวจากสันติอโศกกันเลยค่ะ เราไป
เราไปรับชมเลยค่ะไปเลย
นับถอยหลังอีก สี่ เดือน ก่อนงานฟรีคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์จะมาถึง นี่เป็นงานคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุด เท่าที่ชาวอโศกเคยมีมา ซึ่งกำลังจะถูกจัดขึ้น ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานทุกฝ่ายจึงต้องเร่งมือทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้นี่เป็นฟรีคอนเสิร์ตที่ทรงคุณค่าและน่าจดจำ เพื่อการนั้นการประชาสัมพันธ์จึงเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่จำเป็นอย่างยิ่ง จึงกลายมาเป็นกิจกรรมนับถอยหลัง คอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ ซึ่งจะถูกจัดขึ้นทุกเดือน โดยจะนำบทเพลงที่ถูกเรียบเรียงดนตรีใหม่ โดยคุณหนึ่ง จักรวาล มาเปิดตัวภายในกิจกรรม ซึ่งในเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้เปิดตัวเพลง คนเอ๋ยคน และเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็เป็นการเปิดตัวเพลง บูรณภาพ ซึ่งขับร้องโดยศิลปินชั้นครูทั้งสี่ท่าน คือคุณวงจันทร์ไพโรจน์ คุณนันทวรรณ เมฆใหญ่ สุวรรณปิยสิริ คุณอุมาพรบัวพึ่ง และคุณทิพวรรณ ปิ่นพิบาล กิจกรรมนับถอยหลังครั้งนี้ถูกจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดณสถานีโทรทัศน์ Boonniyom TV บวรสันติอโศก ภายในงานมีศิลปินคุณภาพกว่าเกือบสิบท่านมาร่วมกันขับขานบทเพลงอันไพเราะ ที่มีเนื้อหาซาบซึ้งใจให้พวกเราได้ฟังกัน ได้แก่ ศิลปินระดับตำนาน คุณแม่วงจันทร์ไพโรจน์ คุณแม่นันทวัน เมฆใหญ่ สุวรรณปิยสิริ และคุณแม่อุมาพร บัวพึ่ง ศิลปินท่านอื่นๆ คุณขวัญระวี กาญจนผลิน และยังมีศิลปินจากเวที The Golden Song คุณสุทธินันท์ จันทระ คุณชมพู่ ภาพตะวัน คุณจักร พรหมมินทร์ ไปจนถึงคุณจิราวุฒิ กาญจนผลิน ผู้ดูแลลิขสิทธิ์งานเพลงครูรักรักพงษ์ก็ได้มาร่วมขับร้องบทเพลงของครูรักรักพงษ์ด้วย นอกจากนั้นกิจกรรมนับถอยหลังในครั้งนี้ก็ถือว่าพิเศษมากๆ เพราะมีการเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โทรศัพท์เข้ามาจองบัตรชมคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รักรักพงษ์ที่จะจัดที่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรม ในวันที่ สอง มิถุนายนนี้ แม้ว่าจะเป็นฟรีคอนเสิร์ต ไม่มีการจำหน่ายบัตร แต่ก็ต้องลงทะเบียนจองที่นั่งล่วงหน้า ซึ่งในวันนี้ได้เปิดจองกว่า สามร้อย ที่นั่ง ตลอดการถ่ายทอดสดครั้งนี้ และอีกหนึ่งความพิเศษ คือเราได้รับเกียรติจากศิลปินที่มาร่วมรายการ ที่ผลัดกันมารับโทรศัพท์ ทำให้ท่านผู้ชมที่โทรมาได้คุยกับศิลปินตัวจริงเสียงจริง ทำให้บรรยากาศในห้องจองบัตรคึกคัก มีเสียงโทรศัพท์ดังตลอด สอง ชั่วโมง กิจกรรมนับถอยหลังประจำเดือนกุมภาพันธ์ จบลงด้วยเสียงปรบมือ และความประทับใจของผู้คนภายในงาน สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลย หากไม่ได้รับความเมตตาจากพ่อครูสมณโพธิรักษ์ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทีมงาน ซึ่งในแต่ละครั้งที่จัด บรรดาพี่น้อง ศิษย์เก่าที่มาช่วยงาน ก็เพิ่มมากขึ้น มากขึ้น สร้างความประทับใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก และเชื่อว่าพวกเราคงจะได้เห็นการรวมพลังครั้งใหญ่ในงานฟรีคอนเสิร์ตที่ใกล้จะถึงนี้อย่างแน่นอนครับ
ในสายตาของผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาตลอดสองข้างทาง คงไม่ได้ใส่ใจกับเจ้าดอกไม้วัชพืชเหล่านี้ เพราะมันช่างแตกต่างจากดอกไม้สีสันสวยสดใสที่ขายอยู่ตามท้องตลาด แต่กลับมีแรงดึงดูดให้กับคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายขนาดไหน ก็ต้องนำเจ้าดอกไม้ที่ถูกมองข้ามนี้กลับมาให้ได้ วันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สองนาฬิกา กลุ่มศิษย์เก่าสัมมาสิกขาได้เดินทางมุ่งหน้าไปยังภาคเหนือของประเทศไทย ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์จนถึงจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อเก็บดอกหญ้าตามริมทาง เช่นดอกไม้กวาดและดอกเลานำกลับมาประดับตกแต่งสถานที่บริเวณรอบนอก หอประชุมศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ที่จะมีการจัดงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์ในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศิษย์เก่าแต่ละท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยกันทำงานครั้งนี้อย่างเต็มที่ เรามารับฟังรายละเอียดและความรู้สึกจากพี่ศิษย์เก่ากันค่ะ
ทางศิษย์เก่าเนี่ยได้รับ ได้รับมอบหมายก็คือได้ทำจัดสถานที่ด้านนอก ด้านนอกหอ เราก็เลยจะทำเป็นธีมดอกหญ้าค่ะ ธีมดอกหญ้าเนี่ยทำไมถึงเป็นธีมดอกหญ้า เพราะว่าเราต้องการสื่อให้เห็นว่าชาวอโศกเนี่ยก็เปรียบเสมือนดอกหญ้า ที่อยู่ที่ไหนก็มีคุณค่า แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตนเสียสละ ประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยนัดศิษย์เก่าที่ที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะคะเรามาช่วยกันเก็บ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อเนี่ยราคาค่อนข้างสูง แล้วก็งบประมาณเราก็ได้มาจำกัดเนาะ วันนี้รู้สึกจะมี สิบสาม ท่านค่ะ มีน้องๆจากหลากหลายสถาบันเลยมาช่วยกันทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเลย ออกมาตั้งแต่ตีสองอะค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราก็คือเก็บดอกไม้ เก็บเก็บดอกหญ้าตาม ตามไหล่ทาง เจอที่ไหนสวยเราก็เก็บมาเพื่อที่เอามาทำ decoration นะคะ น้องๆก็มีความสุขสนุกสนานกันนะคะอ่าทุกคนขอเสียงหน่อยค่ะ <laughs> ก็รู้สึกประทับใจ น้องๆที่มานะคะ เพราะเพราะว่าถ้าถ้าถามว่า คนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นรุ่นน้องของพี่แล้วนะ ก็น้องๆรู้สึกเออมีความกระตือรือร้นที่จะมาช่วยกันทำอะค่ะ อาจจะเพราะว่าเออเราได้ออกมานอกสถานที่ด้วย แต่มันก็ไม่ได้สบายเหมือนที่คิด เพราะว่าเราเอารถหกล้อมา ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็เต็มที่กับงานนี้ ค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่า result มันจะเป็นยังไง ผลที่ออกมาเวลาเราไปตกแต่งแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปรอดูวันงานค่ะ
การมาเก็บดอกหญ้าในครั้งนี้ เราได้เห็นความเสียสละของศิษย์เก่า ที่ถึงแม้ว่าวันจันทร์ ซึ่งจะเป็นวันหยุดหรือวันพัก แต่ทุกท่านก็มีความตั้งใจที่จะมาเสียสละร่วมกัน มาเป็นกำลังเล็กๆ ที่คอยขับเคลื่อนงานเผยแพร่บทเพลงโลกุตละให้สมบูรณ์ โดยการเป็นผู้สรรสร้างทัศนียภาพให้สวยงาม ผ่านดอกหญ้าที่อาจจะดูไร้ราคา แต่กลับประเมินค่าไม่ได้ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ การตรวจสุขภาพอาจถูกหลายคนมองข้ามถึงความสำคัญ เพราะคิดว่าร่างกายมีความแข็งแรงสมบูรณ์ดี อีกทั้งยังไม่แสดงถึงอาการเจ็บป่วยหรือผิดปกติใดๆ แต่การตรวจสุขภาพเป็นประจำนั้นสำคัญมากๆ เพราะจะช่วยลดความรุนแรงหรือความเสี่ยงต่อโรคที่ยังไม่แสดงอาการ ด้วยเหตุนี้เอง ทางทีมงานจิตอาสาสาธารณสุขบวรสันติอโศก จึงได้มีการตั้งบูธตรวจสุขภาพฟรี ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารอเนกประสงค์ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา โดยมีการชั่งน้ำหนักวัดดัชนีมวลกาย วัดความดันโลหิต เจาะปลายนิ้ววัดระดับน้ำตาลในเลือด และให้คำปรึกษาแนะนำเรื่องสุขภาพแก่ประชาชนทั่วไป ในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีผู้สนใจมาใช้บริการเป็นจำนวน ห้าสิบ ท่านและในวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ เป็นการตรวจสุขภาพของชาวบวรสันติอโศก มีผู้มาใช้บริการทั้งหมด สี่สิบ ท่าน การตรวจสุขภาพในครั้งนี้ ได้เห็นถึงปัญหาของผู้คนส่วนใหญ่เรื่องน้ำตาลในเลือดสูง ซึ่งเสี่ยงต่อโรคเบาหวาน และปัญหาน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ เสี่ยงต่อการเป็นโรคขาดสารอาหารนอกจากนี้เรายังได้สอบถามความคิดเห็นของผู้มารับบริการตรวจสุขภาพ ซึ่งผลตอบรับเป็นไปในทางที่ดี และอยากให้มีการบริการแบบนี้ต่อไป เพราะจะทำให้ตระหนักถึงเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้น เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าว น้องผิงผิงและครอบครัวมาเยือนสันติอโศก วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องผิงผิง สรวี ธนภูลหิรัน แชมป์จากเวที The Golden Song ซีซั่นสอง พร้อมคุณพ่อและคุณแม่ ได้มาเยือนสันติอโศก เพื่อให้สัมภาษณ์โปรโมท งานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ ซึ่งเมื่อน้องผิงผิงมาถึงพร้อมครอบครัว ได้กราบนมัสการท่านจันทร์ พร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านสมณะเมืองแก้ว ติสวโร ที่บริเวณศาลาวิหาร และร่วมรับประทานอาหารมังสวิรัติที่ใต้โบสถ์ โดยมีคุณลุงแซมดิน เลิศบุตร ที่ปรึกษาคณะกรรมการชุมชน ร่วมพูดคุยสนทนาต้อนรับ ต่อจากนั้นเป็นการให้สัมภาษณ์ของน้องผิงผิง บริเวณหน้าน้ำตกสันติอโศก น้องผิงผิงบอกว่า บทเพลงที่ครูรักรักพงษ์แต่งนั้น มีการใช้ถ้อยคำและภาษาที่สละสลวยเป็นอย่างมาก น้องผิงผิงยังได้กราบนมัสการและรับฟังโอวาทสนทนาธรรมกับท่านสิกขมาสชิกตาตั้งเผ่า พร้อมขึ้นไปเยือนงานศิลปะโลกุตระบนพระวิหารพันปี เจดีย์บรมสารีริกธาตุด้วยครับ ในงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปี บูชาพ่อครู รัก รักพงษ์ น้องผิงผิงจะได้ขับร้องสองบทเพลงด้วยกัน คือบทเพลงผู้ครองรัก ร้องคู่กับคุณแอ๊ก โชคชัย และเพลงเดี่ยว คือเพลงชื่นรัก ซึ่งจะได้เปิดตัวในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เมื่อวานนะคะน้องผิงผิงมาที่สันติอโศกได้ทานอาหารมังสวิรัติน้องผิงผิงบอกว่าอาหารมังสวิรัติที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าร้านปิ่นโตมังสวิรัตินะคะพ่อครัวแม่ครัวก็จะตื่นมาทำอาหารตั้งแต่ประมาณตีสามเลยนะคะ อาหารสดๆร้อนๆอยู่เต็มร้านเลยนะคะ อาหารมังสวิรัติที่ทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะที่ซอยกลางสันติอโศกแห่งนี้มีอาหารมังสวิรัติที่หลากหลายทีเดียวนะคะ ท่านสามารถมาเลือกซื้อรับประทานกันได้ หรือว่าทุกวันนี้มีการรับสั่งผ่านออนไลน์นะคะ ก็จะมีพี่ๆไรเดอร์จาก ต่างๆมารับออเดอร์ด้วย อันนี้ก็เป็นร้านแพทย์พิถีธรรมนะคะ ขายทั้งข้าวสารถั่วธัญพืชและสมุนไพรต่างๆด้วย คุณผู้ชมก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะคะ พูดถึงเรื่องของการค้าแล้วในเมื่อสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้สูญเสียบรรพชนของชาวอโศกไปหนึ่งท่าน ก็คือคุณป้าแดงที่ปฐมอโศกนะคะ ท่านเป็นบรรพชนที่บุกเบิกเรื่องการค้าที่ปฐมอโศกเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมข่าวจากทีมงานปฐมอโศกกันเลยนะคะ ลูกปุ้นเราไป รับชม
กันเลยค่ะ ไปเลย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ บอกเล่าปฐมอโศกประจำสัปดาห์นี้มีหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สาม ถึงวันจันทร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพของคุณป้าชวีวรรณ สายสุวรรณ หรือที่รู้จักกันในชื่อป้าแดงสารค้า ป้าแดงเป็นคนที่ไม่ถือสาคนง่าย สงบ นิ่ง และรับฟังผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ตลอดเวลาที่ผ่านมา ป้าแดงได้อยู่ช่วยงานสารค้าของบวรปฐมอโศกมาตลอดตั้งแต่รุ่นแรกๆ จนขยายกิจการใหญ่โตทำรายได้เลี้ยงชาวบวรปฐมอโศกมาทุกวันนี้ ต่อมาป้าแดงก็เริ่มป่วยหนัก พบว่าเป็นทั้งโรคไต เบาหวาน และความดัน อาการหนักขึ้นจนทำให้ป้าแดงหมดสติเข้าโรงพยาบาลถึงสามครั้ง จนเมื่อวันศุกร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ป้าแดงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกครั้ง ก่อนจะเสียชีวิตลงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที ซึ่งไม่มีใครได้รู้ก่อนเลยว่า นั่นจะเป็นการเข้าโรงพยาบาลครั้งที่สี่และเป็นครั้งสุดท้ายของป้าแดงด้วย พิธีถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยได้รับความเมตตาจากท่านสมณะและสิกขมาศรวมถึงญาติธรรมบางส่วน เดินทางมาร่วมงานจากหลายพื้นที่ ทั้งท่านสมณะแก่นล่า วัฒโนที่เดินทางมาจากบวรศรีษะอโศก ท่านสมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถเดินทางมาจากบวรสันติอโศก ท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล ท่านสิกขมาศเป็นหญิงอโศกตระกูล ท่านสิกขมาศต้นข้าวอโศกตระกูล ท่านสิกขมาศเพียงแก้วอโศกตระกูล และท่านสิกขมาศงามงานนาวา Boonniyom ที่เดินทางมาจากบวรราชธานีอโศก ในวันที่สาม เวลา สิบแปดถึงสิบเก้า นาฬิกาที่ศาลาวิหาร ท่านสมณะเสียงศีลชาตวโรได้เป็นผู้แสดงธรรมหน้าศพในคืนแรก วันที่สี่ เวลาเดิมก็ได้ท่านสมณะเพาะพุทธจันทเศรษโถที่ให้โอกาสแสดงธรรมหน้าศพ วันที่ห้า เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาฉันก็ได้รับฟังการแสดงธรรมจากท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูล ก่อนจะร่วมกันระลึกถึงคุณงามความดีของป้าแดงจากญาติผู้ใหญ่และญาติธรรมหลายๆท่าน แล้วจึงฟังการแสดงธรรมจากท่านสมณะชุบดินวิชานันโต ท่านสมณะกรรมกรกุสโลเป็นการสุดท้าย เมื่อเคลื่อนขบวนศพไปยังเฮือนสุดชีวิต ท่านสมณะแก่นล่าวัฒโนก็ได้ให้โอกาสแสดงธรรมหน้าเมรุเผาก่อนจะทำพิธีฌาปนกิจศพป้าแดงในที่สุด
ที่เรียกว่า ช่วยแบ่งเบา ภาระของพี่น้องประชาชน ลัง มีความอบอุ่น นะมีความ มุ่งมั่นที่ ขาย เอาภาระ เป็นบุคคลที่แม้จะทำงานหนัก
เป็นผู้ใหญ่ใจเย็นเป็นที่พึ่ง อันดับหนึ่ง ผู้รับใช้สารค้า ป้าแดงทำงานนานบุกเบิกมาซื่อสัตย์
กับวิบากกรรมของแต่ละคน ที่จัดสรรไว้แล้ว ไม่สามารถจะเบี่ยงเบนได้
อุตส่าห์อุทิศตน
ที่มีพลัง
มีระเบียบ มีน้ำใจ
จิตวิญญาณที่เห็น
คนรู้จักเป็นที่รัก ที่ศรัทธา ผู้เริ่มต้น สอนลูกศิษย์สัมมามาหลายคน เด็กหลายคนชอบมาหาป้ากัน ป้าแดงมีน้ำใจแจกขนมเด็ก กิจกรรมเล็ก
เพื่อคนอื่น
กิจกรรมน้อย ป้าขยัน
อยู่
อยู่ทำงานสารค้าทุกๆวัน สายสัมพันธ์กับลูกค้าน่าชื่นใจ พูดน้อย ทำงานหนัก รักปฐมอโศก ไม่เคยโยกย้ายที่ไปที่ไหน อยู่ปฐมอโศกตั้งแต่ต้นจนสิ้นใจ จดจำไว้ ฉวีวรรณ สายสุวรรณ
ก็ต้องขอร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของคุณป้าแดงด้วยนะคะ ท่านก็เป็นบรรพชนไปทีไรก็เจอทุกทีเลย แต่ไปรอบต่อไปเราก็คงจะไม่ได้เจอท่านแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าร้านหม่องแซบค่ะ ร้านนี้มีอาหารที่หลากหลายเหมือนกันนะคะ เป็นอาหารมังสวิรัติทั้งร้านเลยนะคะ คือที่สันติอโศกแห่งนี้ก็จะเป็นอาหารมังสวิรัติที่ทำออกมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆทุกวันนะคะ มีทั้งผัดทั้งแกง ทั้งอาหารเมนูเส้นนะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้เลยอาหารที่ ร้อนๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ หรือว่าจะเป็นขนมปัง ขนมปังที่ไม่ใส่ไข่นะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อเลือกหากันได้ ทำออกมาสดๆทุกวันแล้วก็ขายหมดทุกวันด้วยค่ะ
พี่เจอตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่
เรื่องของอาหารไร้สารพิษนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทุกคนก็ต้องอยู่ต้องกิน เราจะไปติดตามรับชมข่าวจากบวรศรีสะอโศกนะคะ ในการปลูกถั่วฝักยาวที่นากู้ชาติค่ะ เราไป
เราไป รับชมกันเลยค่ะ ไปเลย
ข่าว ปลูกถั่วฝักยาวที่นากู้ชาติ ในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุรุอุ่นเอื้อ สิงห์คำ ได้พานักเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศก และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาศีรษะอโศก ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกถั่วฝักยาวที่นากู้ชาติ ทุกคนต่างตั้งอกตั้งใจกันทำงานอย่างเต็มที่ เราจะไปรับชมรับฟังการปลูกถั่วฝักยาวกันเลยครับ
ครับผม วิธีการทำก็ เราก็ ยกล่องขึ้นมาก่อนนะครับยกล่องเสร็จปุ๊บใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยลากสายยาง ลากสายก็คือสายน้ำหยดลากไปปื๊ดอยู่ข้างล่างไอ้ผ้ายางนี่ครับแล้วก็เอาผ้ายางกบทับอีกทีนึงแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไอ้ที่เราปลูกนี่ก็คือถั่วฝักยาวนะครับอันนี้คือถั่วฝักยาวที่เราปลูกอยู่ที่นากู้ชาตินะครับผม บรรยากาศวันนี้แหละครับก็ มันก็อากาศก็ร้อนนิดหน่อยครับเย็นสบายทุกคนก็ ทุกคนก็นั่ง เล่นกันอยู่ตรงนู้นครับผมส่วนผมก็ทำงานคนเดียวครับตอนนี้ ระยะเวลาจนกว่าจะเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ก็ประมาณสักสองเดือนครึ่งนะครับคือมันก็จะมีเวลาให้เจริญเติบโตของมันก็คือตั้งแต่เพาะเมล็ดจนถึงเก็บผลผลิตคือสองเดือนครึ่งครับหรือ ประมาณเจ็ดสิบวันอะไรอย่างเงี้ยครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าวันครับผม
โครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดเลือกหมู่บ้านสีขาว บ้านศรีสะอโศก หมู่ สิบห้า ตำบลกระแชง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อรับรองหมู่บ้านศรีสะอโศกเป็นหมู่บ้านสีขาว เจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบและสังเกตการดำเนินกิจกรรมกิจการในชุมชน เพื่อให้ครบขบวนการ เพื่อที่จะมอบใบประกาศเป็นหมู่บ้านสีขาวของประเทศ การที่รับรองเป็นหมู่บ้านสีขาวจะต้องดำเนินการตามโครงการกำหนด ดังนี้ ตรวจปัสสาวะบุคคลเป้าหมาย อายุ สิบสองถึงหกสิบห้า ปี หมู่บ้านศรีสะอโศก ผ่านการประเมินทุกคนตั้งคณะกรรมการคุ้ม หัวหน้าคุ้มดูแลกันและกัน ช่วยกันคัดกรอง และรับรองบุคคลสีขาว ผู้นำชุมชน ชาวชุมชนบวรศรีสะอโศกให้ความร่วมมือในทุกกิจกรรม ในการคัดกรองหมู่บ้านสีขาวในครั้งนี้
ในจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ ในหนึ่งร้อยตำบลตอนนี้เรา ขับเคลื่อนโครงการทั่วประเทศแบบเร่งด่วนคือหนึ่งร้อยตำบลแค่นั้น หลังจาก
เพื่อสร้างชุมชนต้นแบบหมู่บ้านสีขาว เพื่อแบ่งสิ่งงดงามให้เกิดขึ้นบนแผ่นดิน ตอกย้ำความเชื่อมั่นกับกระบวนการสร้างชุมชนยั่งยืน ให้เข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
การอยู่กับสังคมนะคะ ชาวอโศกก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทำให้ถูกต้องตามสังคมนะคะ ขอบคุณพี่แพรวค่ะ ขอบคุณค่ะ ศรีษะอโศกเป็นผู้นำในการสร้างอาหารเลยทีเดียวนะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นเมืองแห่งทุเรียน ท่านสมณะหลวงตาวินนะคะ ท่านบอกว่าเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ เกินนั้นเลยที่มาปลูกทุเรียนใหม่ๆ จนต่อมาชาวกันทรลักษ์ก็มาปลูกทุเรียนตาม จนตอนนี้เป็นของดีศรีสะเกษเลยนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ นี่ก็คือความสำคัญในเรื่องของการสร้างอาหารที่จะต้องมีการบุกเบิกจริงๆ ในเรื่องของอาหารไร้สารพิษลงมือทำจริงๆนะคะ ตอนนี้เราเดินผ่านร้านขนมไทยคุณแม่บุญชูนะคะ ซึ่งคุณป้าแดงนันทวันเมฆใหญ่สุวรรณปิยะสิริที่ท่านเป็นศิลปินมาร่วมงานคอนเสิร์ต เก้าสิบ ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์ท่านได้ทานทีไรท่านก็บอกขนมสาคูที่นี่อร่อยมาก อร่อยที่สุดเลยนะคะ คุณแม่ท่านก็ชอบทานขนมไทยคุณแม่บุญชูมากเลย และเวลาที่มีศิลปินมาร่วมงานนับถอยหลังเราก็มักจะมาอุดหนุนขนมไทยแม่บุญชูไปให้กับศิลปินนะคะ ต้องลองนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะลำดับต่อไปค่ะก็จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากทางสีมาอโศกนะคะ ในข่าวกิจกรรมวันบวรค่ะ เราไป เรา ลูกปุ้นเราไป
เราไป รับชมกันเลยค่ะ ไปเลย
บอกเล่าข่าวอโศกจากบวรศรีมาอโศก สัปดาห์นี้มีหนึ่งข่าว วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันบวร ชาวบวรศรีมาอโศกได้เดินทางไปที่โครงการ โคกหนองนา สวนนาบุญโป่งแดง ได้ช่วยกันใส่ปุ๋ย แตงไทย แตงโม และฟักทอง ที่ได้ปลูกเสริมในระหว่างที่ว่างจากการทำนา ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม เจริญอภัยครับ
การบริหารจัดการพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ชาวอโศกปลูกพืชผักได้ทุกฤดูกาลค่ะ ฤดูฝนก็ปลูกข้าวถึงฤดูหนาวฤดูแล้งก็ปลูกแตงโมแตงไทยนะคะ อาหารอุดมสมบูรณ์มีมากมาย แล้วก็นำมาขายอย่างเช่นกลุ่มศรีบุรพาจากปราจีนบุรีนะคะ ก็มีทั้งมะพร้าวน้ำหอมมีส้มโอ มีมะละกอและผักต่างๆ ก็เก็บมาจำหน่ายเป็นการเกื้อกูลพี่น้องในสังคมด้วยอาหารที่ไร้สารพิษนะคะ ลำดับต่อไปค่ะก็จะพาทุกท่านไปติดตามรับชมข่าวจากบ้านราชเมืองเรือ ทั้งเรื่องของการเรียนรู้เรื่องกสิกรรม และก็ประชุมพาณิชย์ Boonniyom ค่ะ เราไป
เราไป รับชมกันเลยค่ะ ไปเลย